อืม
เนี่ย
เออ
โอ้คักหลายคักหลายพี่น้อง
ไม่ใหญ่แม่ก็มากินจ้ะ
เลยเนาะ
ไม่ใหญ่แม่ก็มากินจ้ะ
ก็เป็นฝ่ายต้มพี่น้อง
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ
โอ้
คักกันนะพี่น้องเนาะ
อะ เลือกกิน
โอ้ยพี่น้องไงหยิบผมมาก่อนพี่น้องยังไม่ได้กินจากบ้านหรอกนะพี่น้อง <laughs> กินน้ำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่ก็สิ
คักกันนะพี่น้องเนาะ
อืม
บายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าวมื้อนี้ก็มากินชิ้นดาดนำกันพี่น้อง บรรยากาศแบบครอบครัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนเลยพี่น้อง โอ้อันนี้ก็เป็นไข่พี่น้องอันนี้ก็เป็นผักเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง มีอยู่สามสี่เมนูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ นี่เลยเนาะ สหายน้อยเขาก็ได้นอนแล้วพี่น้องนี่เลยเนาะ กินได้แซ่บๆพี่น้องไง
เดี๋ยวแค่
ประมาณนี้เลยพี่น้อง
ไปดิ
<laughs> อันนี้ก็ลูกสาวเนาะ <laughs> โอ้มาเอากินหลายแท้พูดน้อยๆนั่นนี่ จะได้นี่ก็กินหลายแท้จัง มาแล้วพี่น้องเนาะ
อืมแต่
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ นี่เลยพี่น้อง ชิมดาดพี่น้องน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าโถพี่น้องคักหลายคักหลายพี่น้อง มีชิมดาดกับพี่น้องเนาะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ
ฟังเห็น
คักโลดพี่น้องไง แบบครอบครัวพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่พี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คักเลยพี่น้อง ก็จะเป็นกินผักเนาะพี่น้องเนาะ หมดปีเลยพี่น้องนี่เลยเนาะ ทีมงานของพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อันละเมียลูกไซล่าพี่น้อง นางไข่เจียวเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวพี่น้อง
เมีย เมียขนาดแล้วเลย
สามสี่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คักคักโลดพี่น้องเลยเพิ่นว่าเนาะ เป็นพี่น้องเนาะ คักหลายพี่น้อง เนาะ ก็จะเป็น ใส่ต้มเนาะพี่น้องเนาะ น่าเลยพี่น้อง จะเป็นเที่ยวเที่ยวสุกี้เนาะ
ดูดูดู
อ้าโทษได้กินอย่างนี้ทำนี่นะ
ดูนอน
กินข้าว
อ๋อหักหลายหักหลายเนาะ ก็เป็นลูกสาวพี่น้อง โอ้ยแซ่บไปเนาะ
โอ๊ย
มาเราไปน้องเนาะกินน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ได้คักๆลงพี่น้องเนาะ
เออแม่ไปเอาน้องแม่ไปนอน
ประมาณนี้เลยพี่น้อง
ไปไป
แล้วก็มา
มาแล้วพี่น้องแซ่บๆโลดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินได้พี่น้องเนาะแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บเลยพอ
เนาะพี่น้องเนาะ คักเราพี่น้องเนาะ ดูเนาะพี่น้องเนาะ มันนี้แซ่บๆลงพี่น้องเลย เอาอะไรไปพี่น้อง โอ้อันนี้ก็ต้มเป็นเปื่อยพี่น้องเนาะ นี่ ไข่กับต้มเฉลยพี่น้อง แกะนะพี่น้องเนาะ
อืม
ตั้งมั้งตั้ง มันจะเป็นเห็ดเค็มมาพี่น้องเนาะ เลยพี่น้องฮ้อนๆเลยเนาะ โอ้ข้างในข้างในพี่น้องเลย เดี๋ยวเราพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะกินน้ำกันพี่น้องหมดนี่ ข้างในข้างในพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะ ได้ข้างในพี่น้อง อืม เข้ามา เข้ามา เอาเลยพี่น้องแซ่บๆโลดพี่น้องเลย เลยเนาะลูกชายกันลำให้ฟังพร้อมพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศค่ำยามแลงพี่น้องมื้อนี้เนาะ กินได้กินแซ่บๆพี่น้องเลย แบบครอบครัวพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากเสร็จภารกิจเราพี่น้องมื้อนี้เนาะเลิกเรียนเลิกงานพี่น้องเลย
แกะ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 
โอ้ยหมุนมามาดินมา
เลยพี่น้องเนาะ
อืม
แซ่บๆเลยพี่น้อง กำลังได้ทีนะพี่น้องเนาะ
ลูกนะ โอ้
พี่น้อง
เนี่ยรู้เถอะ
กำลังตั้งเตาแล้วพี่น้องเนาะ
เออ
ก็คักโลดพี่น้องเลย
อืมอืม
เป็น หมดแล้วพี่น้องเนาะ หมูสามชั้นพี่น้องนี่เนาะ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ทำนาซิ่งเขาพี่น้อง เดี๋ยวครอบครัวเนาะสามสี่คนพี่น้องเอ้ย ไอ้หนึ่งก็นอนมึงแล้วพี่น้องเนาะลูกตายล่าพี่น้อง
อันนี้จะตาเกี่ยวนะ
ว่าจะได้มากินน้ำกัน
เกี่ยว
อ่า
เอา
สบายดี
ว่าจะได้บ่เนี่ย
ทำเป็นนะ
ไม่มากินเอากินได้ไป
<laughs>
ถ่ายคนเดียวโลดบอกเขาไม่ได้กินกับเพื่อน เออ
เลยพี่น้อง
ไม่ใช่ลูกกินนี่เลย
ไปอะไรกับแซ่บเอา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 อย่างมากิน
แซ่บๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากไหม้แต่มาพี่น้องไฟก็แห้งเนาะพี่น้องเนาะ
เค้ก
ยี่ห้อเลยพี่น้อง
เองวะ
เอานี่นะมันหามันนะมันทุกเอา
หม้อของเราพี่น้องเนาะ
อืมนี่นะเห็ดมึงนะกว่า
เลยพี่น้อง อ๋อ
มึงกินนะ
โทษตามกันตลอดพี่น้องเลยเอ๊ะเดี๋ยวที่กินเบิร์ดบัตรนี่เนาะ
ที่กินบด
เอาลองเบิ้งจวดพี่น้องไง บาดทั่วแก้วนะเนาะ <laughs> แซ่บบอกเกียว แซ่บรสพี่น้องเนาะ
แซ่บ
อืมเอาบาทนี่ ก็เป็นลูกสาวพี่น้องไง นี่เนาะ อันนี้ก็ภรรยาพี่น้อง <laughs> นี่เนาะ
อ้าว
คักๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หยอกหัวกัน
เลยพี่น้องนะ กินดาบน้ำกันพี่น้องแซ่บๆโลดพี่น้องไอ้มือนี่
อยาก อยากทำกัน
กินจานกันเด้อ
แซ่บ
เออ
อากาศพี่น้องเนาะ
กินได้แล้วกัน
บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเลยเนาะ
อืม โอ้โห
กินกินได้แล้วกินกินกินได้แล้วกัน
เนาะแม่นว่า
โอเค
<laughs>
อ่ะ
อร่อยมากๆอืม
อร่อย
อืม
เนี่ย
เออ
โอ้คักหลายคักหลายพี่น้อง
ผู้ใหญ่แม่ก็มากินจ้ะ
เลยเนาะ
ผู้ใหญ่แม่ก็มากินจ้ะ
ก็เป็นไฟต้มพี่น้อง
อืม อืมอืม
เดินมาพี่น้องเนาะ
โอ้
คักกันพี่น้องเนาะ
เอ้า
ที่พูด
โอ้พี่น้องไงหยิบผมมาก่อนพี่น้องยังไม่ได้กินจากบ้านหรอกนะพี่น้อง <laughs> กินน้ำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่ตั้งสิ
คักกันนะพี่น้องเนาะ
อืม
มาเลยพี่น้องมาเลยพี่น้องโอ้แซ่บๆเลยพี่น้องเลย วันนี้เนาะ
บายดีไหม
เดี๋ยวพี่น้องเนาะ
บ่แซ่บเลย
เราจะขี่จากบ้านพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเนาะ
อืม
คักหลายพี่น้องแซ่บโลดพี่น้องในบ้านนี้นะ คักโลดพี่น้อง อืม เดียวกันพี่น้องเอามาแซ่บๆไปนะพี่น้องนะ เดี๋ยวพี่น้อง เปิดการใส่ผักวะ นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ อ้าวพี่น้อง หมอในคือที่บุมีอย่างไรเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศคอยคำยำแรงพี่น้องกลัว <laughs> มากินที่ได้แบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ มาฮอดในกระที่บุมีอย่างไรพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะหากจะไปลุยหน้างานต่อพี่น้องเป็นยังไงเนาะ คลิปนี้ก็ซีมีแซมนี้ก็พี่น้อง